สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาสังคมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทของชาวพุทธนะคะ มารยาทชาวพุทธก็คือกิริยาวาจาของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ ถือว่าคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะคะ มีหลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยฝึก ให้คนเนี่ยมีกิริยามารยาทที่มีความงดงามนะคะ คนที่พบเห็น เกิดความประทับใจ นะคะ ในวันนี้เรื่องมารยาทชาวพุทธเนี่ยเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาท ที่เราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องปฏิบัติต่อพระสงฆ์นะคะ เรื่องแรก การปฏิบัติต่อพระสงฆ์ในศาสนพิธีที่บ้านนะคะ ชาวพุทธเนี่ยนิยมทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะคะ เมื่อพระสงฆ์เนี่ยไปถึงบ้านแล้วเนี่ยชาวพุทธเนี่ยจะเชิญพระสงฆ์หรือว่านิมนต์พระสงฆ์เนี่ยไปที่ที่จัดไว้ให้พระสงฆ์นั่งนะคะ โดยปกติเนี่ย จะนิยมนิมนต์พระเนี่ยจำนวน5หรือ7หรือว่า9รูปนะคะ ถือว่าเลขคี่เนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเลขที่มงคลนะคะ เมื่อพระสงฆ์มาถึงที่บ้านเนี่ยควรที่จะ รับรองท่านด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดี ยิ้มแย้มเป็นมิตรพูดจาสุภาพก่อนอื่นเนี่ยต้องถวายน้ำก่อนเลยนะคะ ถวาย น้ำดื่ม แล้วก็อยู่ร่วมสนทนากับพระสงฆ์จนจบพิธีทำบุญ แล้วถึงเดินไปส่งพระขึ้นรถ หรือว่าถ้าเราไปรับพระมาก็คือ ไปส่งพระที่วัดนะคะ อันนี้คือการปฏิบัติต่อพระสงฆ์ในศาสนพิธีที่บ้านนะคะ อันที่สอง การสนทนาและการใช้คำพูดกับพระภิกษุตามฐานะเนาะ เราควรพูดยังไงก็คือพูดจาไพเราะ นะคะ ใช้คำพูดที่ถูกต้องเหมาะสมแก่สถานภาพของตนเอง นะคะ ผู้ชายอาจจะพูดกลับผม ผู้หญิงอาจจะพูดดิฉันอย่างนี้นะคะ ไม่พูดล้อเล่นกับพระสงฆ์ถึงแม้ว่าพระสงฆ์เนี่ยจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเราจะไม่ล้อเล่นกับพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เมื่อพูดกับพระสงฆ์ทุกครั้งเราควรจะพนมมือนะคะ พนมมือทุกครั้ง ไม่ชวนพระสงฆ์พูดคุยเรื่องที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่พูดถึงพระสงฆ์ลับหลัง นะคะ ไม่นินทา ต้องพูดด้วยความปรารถนาดีนะคะ เมื่อพูดกับพระสงฆ์ควรใช้สรรพนามที่เหมาะสมเนาะอย่างเมื่อกี้ เช่น เมื่อพูดกับพระผู้ใหญ่ควรใช้สรรพนามว่ากระผมหรือว่าดิฉัน นะคะ อันนี้คือการสนทนากับพระสงฆ์เนาะ อันที่3การแต่งกายใน พิธีต่างๆเนาะการแต่งกายเนี่ย คนเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่า เป็นสิ่งที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ดังนั้นเราต้องแต่งกายให้เหมาะสมตามโอกาสต่างๆเมื่อเราไปพบพระสงฆ์ที่วัดก็ควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1ควรแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย สะอาดเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องเสื้อผ้าใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะเสื้อผ้าก็ ซักรีดให้เรียบร้อยให้สะอาดเนาะ2แต่งกายให้สุภาพ รัดกุมผู้หญิงไม่นุ่งกระโปรงสั้น จนเกินไป นะคะไม่ใส่เสื้อ ดูที่เสื้อที่ไม่เหมาะสมเนาะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะการแต่งกายสุภาพ ผู้หญิงอาจจะนั่งนุ่งผ้าถุง นะคะเนาะ ผู้ชายใส่กางเกงขายาวขาสั้นอย่างเงี้ยไม่สุภาพนะคะผู้หญิงอย่างนี้ก็ไม่สุภาพเนาะอันนี้คือแต่งกายที่สุภาพนะคะสุภาพเรียบร้อย นะคะนี่คือการแต่งกาย อันนี้คือ สังคมศึกษานะคะในเรื่องของมารยาทชาวพุทธ เจอกันอีกทีคาบหน้านะคะ อย่าลืมนักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ